เสือคาร์วินอุบลวันนี้ชกเป็นคู่เอกนะเจอกับโรเบิร์ดนะเราเคยชกกับเขาไหมไม่เคยไม่เคยเมื่อเช้าเรามาเท่าไหร่น้ำหนักมากับปอนเกินปอนด์ะตัวนี้ผ่านฉลุยนะเราซ้อมอยู่ที่ไหนซ้อมที่วินอุบลครับวินอุบลซ้อมมากี่วันเป็นเซ็ตประมาณสองอาทิตย์ได้ครับเราพื้นเพเป็นมวยตไตค์ไงทีมงาครับคู่ต่อสู้เห็นก็ไม่ยังเข้ายังไงเจ้าขาใจมากครับเราได้สูงนะเราสูงเท่าไหร่สองร้อยเกือบเจียรติศีเกียรตบศรีฮปล่อยๆครับ ป่วยประมาณ 58, ห้าแปดห้ากับล่าสุดชกไว้ที่อ่อนน้อยครับเป็นไงวันนะั้นผลงานชนะสมองทองครับอ่าวันนั้นร้อยเท่าไรร้อยยี่สิบครับหวยที่ดีที่สุดคือร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบประมาณนี้ก้อนนี้ก็คุมมาไม่ไม่เยอะนะและก่อนหน้านั้นอีกสองไฟเป็นไงผลงานเราชนะหมดนะชนะชนะมานะกี่ไฟติดแลนะนะจิตนะไฟครับจิตไฟนะวันนี้เจอกับโรเบิร์ตนี่ไร้ปัญหาแน่นอนอ่เราหลานจากจังหวัดบนุรีาัมย์ครับอ่าวแม่คำเชื่อนวันนี้ผู้เอก โอเคข้าว่าน้องชายจุ๊ดดีครับโอเปิดนี่สองมคนช่างเองนี่บางคนก็บอกว่าชกมวยไม่ลืมตานะใครบอกไม่ลืมตาไม่ลืมตาจะเห็นได้ยังไงนี่แหละนี่หมัดหนักแล้วเนี่ยเอายืนคุยพี่นิดนึงสักหนึ่งนาทีเอาละแนะนําตัวกันหน่อยน้องชายครับผมสวัสดีครับผมโรเบิร์ตสองมงคลการช่างันนี้เราเจอกับใครเนี่ยเสือขาวนะเจอสูงอีกแล้วเลยครับประชาเตอร์ลูกเขสูงสูงเยอะไหมไม่เท่าไหร่ครับยาวๆเราเคยเจอมาตลอดอยู่แล้วนี่ เราสูงเท่าไหร่เอ้าสูงเบอ167ครับบ้าเช้าเรามาเกินเท่าไหร่เกินตอนจุดสองตัวนี้หางเฉลุยยังซ้อมอยู่ที่สองโมงแล้วช่างไหมกี่วันนะซ้อมมาเดือนหนึ่งครับเดือนหนึ่งเราพื้นเพเป็นมวยสไตล์ไฟเตอร์ครับไฟเตอร์แล้วเสือขาวได้เห็นคลิปกันไหมก็ดูอยู่เขาประเภทยังไงเขารู้ว่ายังไงปีมือครับแทงซ้ายปีมือเขาสูงมานะเราเจอถุงสูงมาบ่อยนี่อ่าน้ำหนักปล่อยๆเราอีกทีเท่าไหร่58 59ล่าสุดรชกวิ่งที่ อ้อมน้อยครับเป็นไงวันนั้นแพ้คะแนนรวมครับแล้วก่อนนั้นในสองไฟอ่ะชนะเด่นชนะกี่ไฟเอาสามไฟเนี่ยชนะไฟหนึ่งครับแพสองแล้ววันนี้ร้อยยี่สิบอ้อมน้อยวันนั้นล่าสุดเราโชคร้อยจะไรร้อยยี่สิบทุเวียนี่โอเคนะไอ้คุมมันต้องคุมอยู่แล้วสามสี่โลมันเรื่องปกติทั้งมวยอ่ะฟังแฟนคลับเชียวหน่อยวันนี้กูร้องด้วยครัับผมสสวดีช่วยเสียบอีกกำลังใจหน่อยครับ เต็มที่แน่นอนอ่านี่เนื้อตัวปึกไม่ปึก่านตาช่างเรียบร้อยนี่